ค่ะก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะคะพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมครอบครัวของเรานะคะช้องนาช้างน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ ก็วันนี้คุณพ่อไม่ได้ไปทำงานนะคะ ลาไปลางานนะคะ แล้วก็ได้ไปซื้อปูน ซื้อเหล็กนะคะ ซื้อหินทรายนะคะ มาทำที่ผูกช้างให้ใหม่นะคะ
สวัสดีครับ
<laughs> คุณพ่อเป็นห่วงนะคะ เป็นคุณพ่อเป็นห่วงสองสาว เป็นห่วงคุณแม่นะคะ เพราะว่าอยู่คนเดียวนะคะ กลัวฝนตกมาแรงอีกเหมือนเมื่อวาน เมื่อวานฝนก็ตกหนักมากนะคะ ฝนมาสองรอบสามรอบเลยเมื่อวาน คุณแม่ก็อยู่คนเดียวเอาอะไรก็ไม่ทันเลย <laughs> ฝนมาแรงมาก คุณพ่อก็เป็นห่วงแล้วก็ห่วงสองสาวของเราด้วยนะคะ กลัวตากฝน คุณพ่อก็ได้ลางานนะคะ หยุดงานมาทำที่ผูกให้สองสาวเราอยู่นะคะ ช่วงกลางวันนะคะ ถ้าฝนมาก็พอได้หลบฝนบ้างสองสาวของเราคุณพ่อก็ไปไว้ตรงนู้นรอนะคะ ดูรอคุณพ่อนะคะ เอาสองสาวไปไว้ตรงนู้นรอเลย ตรงนู้นก็จะแฉะนิดนึง แต่ว่าถ้าฝนมาน่ะจะแฉะ แต่ว่าถ้าถ้าช้างไม่ได้ไปย่ำไปอะไร ถ้าสองสาวเราไม่ได้ไปย่ำก็จะไม่เป็นไร แต่ถ้าไปย่ำแล้วย่ำไปย่ำมามันก็จะแฉะนะคะ เพราะว่าเป็นทางเดินน้ำ ถ้าว่าปล่อยสาวนาตยาไว้ตรงนั้นก็คงเล่นเล่นน้ำเล่นน้ำสนุกแน่เลย <laughs> ภาษาอีสานเขาเอิ่นหาวหาวเล่นน้ำฝนเนาะค่ะ <laughs> เพราะว่านาตยาชอบน้ำฝนนะคะ ถ้ามีน้ำเดินผ่านน้ำอะไรนาตยาจะเล่นแล้วก็เล่นแรงด้วยนะคะ คุณแม่ก็อยู่คนเดียวก็กลัวเอาไม่ไหวนะคะ เพราะว่าต้องดูแลสองเชือกเลย คุณพ่อเป็นห่วงคุณพ่อก็เลยหยุดงานนะคะ หยุดงานมาทำให้นะคะเราก็ส่วนของเราก็มีกันแค่สองเชือกนะคะ <laughs> เราก็อยู่กันแค่นี้ ก็ไม่มีเพื่อนช้าง เราก็อยู่กันแบบครอบครัวนะคะ ทำกันเองดูแลกันเองนะคะ <laughs> คุณพ่อก็จะรับภาระหน่อยทั้งดูช้างด้วย ทั้งไปรับจ้างด้วย <laughs> แข็งนะพ่อ มันเป็นพื้นไม่ใช่เขาเทสองรอบไป เราก็เจาะพ่อก็เจาะ ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ขอตัวช่วยคุณพ่อก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ คุณพ่อก็มาทำที่ตรงนี้ให้อีกที่นะคะ ก็ไว้ผูกที่กลางวันนะคะ ให้แม่วาสนานะคะ ก็จะขุดลึกนิดนึงนะคะ ดินก็จะแข็งๆ <laughs> พอดีฝนมาก็เลยให้คุณพอดีได้ได้จังหวะให้คุณพ่อขุดให้เลย ก็จะขุดให้มันลึกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาเขาดึงเขาอะไรเขาจะดึงไม่ค่อยออก ตัวนี้ก็เป็นเหล็กนะคะ เหล็กไว้ตั้งเขาเรียกตอหม้อใช่ไหมพ่อ
ครับ
เรียกตอหม้อช้างนะคะ ไว้ที่ผูกช้างนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเหล็ก ก็ได้ไปซื้อเหล็กเส้นมา มัน มันนี่ไปไหมพ่อ มันเตี้ยไปไหมเพราะว่า
ไม่เตี้ยหรอกครับ
เหรอ
พอดีครับ
ทุกวันคุณแม่ก็จะผูกตรงนี้นะคะ เอาเชือกผูกตรงนี้ถ้าตอหักมาเดี๋ยวหลุด <laughs> เดี๋ยวหลุดนะคะ ก็ทำให้เป็นที่มาตรฐานเลย เพราะว่าเดี๋ยวต้องเป็นคุณแม่ดูแลตลอดอยู่แล้ว <laughs> กับลูกๆนะคะ ถ้าคุณพ่อหยุดก็คุณพ่อได้ดูช่วยกันนะคะ ถ้าคุณพ่อไปทำงานก็มีคุณแม่ แล้วก็ลูกๆ ถ้าหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ลูกๆดูแลช่วยกันนะคะ ตรงนั้นก็รอเทนะคะ นี่รอเทนะคะ รอเทก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่นาตยาทำหักนะคะ เราก็จะมาผสมปูนเทกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนะคะ ค่ะ เราก็ช่วยกันทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ต่อหม้อไว้สำหรับผูกสองสาวของเรานะคะ ช่วงฝนตกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ไว้กลางวันนะคะ ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณแม่ก็จะได้ไม่หาย ไม่กังวลแล้วทีนี้ <laughs> ฝนมาคุณแม่ก็จะเอามาเข้าร่มนะคะ ก็มีหลุยโรงเดียวแล้วก็ผูกกันสองเชือกเลย แดดออกแล้ว ก็อย่าไปไว้ใจนะคะ ช่วงนี้ บางทีก็มีแดดแล้วก็มีฝนมานะคะ ช่วงเย็นๆ คุณพ่อก็อาบน้ำให้แม่วาสนาของเราดูนะคะ มีความสุขมากนะคะ แม่วาสนาของเรานะคะ มีความสุขเหลือเกิน ได้อาบน้ำนะคะ <laughs> นาตยา นาตยาจ๋า อยู่ไกลแม่คิดถึงแม่ไหม คิดถึงไหม เหมือนเด็กเลยอะอมมือเหมือนเด็กเลย ไหนสวัสดีค่ะสวยก่อนลูกสวัสดีค่ะสวยยังไง สวัสดีค่ะสวยเร็ว สวัสดีค่ะก่อนวะสวัสดีค่ะสวยๆดูทำอะไรอย่างนั้นทำขี้เกียจอะ กลัวพ่อเอายางรถกลัวพ่อเอายางรถแต่พ่อไม่เอาหรอกสวัสดีค่ะสวย สวัสดีค่ะ <laughs> อะไรหอมแก้มคิดถึง คิดถึง <laughs> แม่วาสนาของเรานะคะ นี่นะคะ ถ้าว่าเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ถ้าว่าเขาย่ำย่ำแล้วฝนมันแฉะ มันจะแฉะ กินน้ำ นี่นี่ก็ตามมาบอดี้การ์ดก็มาเรื่อยเลยมินิจ๋ามิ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  น่ารักมินิ แมวของเรานะคะ ก็ตามมาทุกที่เลย เอาไม่อาบน้ำถอยไปทำไมคะเมื่อวานเล่นน้ำฝนสะใจแล้วเหรอ พออาบน้ำให้นาตยานะคะ วันนี้วันนี้เบนซ์หยุดแล้วพ่อ วันนี้เบนซ์หยุดเหรอ <laughs> พ่อจะไปดูน้องใหม่ไหมอะ
ไปครับ ไปให้กำลังใจพ่อควานเล็กครับ
ค่ะเดี๋ยวก็ไม่แน่นะคะ ก็วันนี้หลานชายหยุดวันพฤหัสนะคะ หลานไม่ได้ไปทำงาน ก็คงให้หลานมาดูให้นะคะ มาดูสองสาวเราให้ก่อน มาไว้โยนหญ้านะคะ โยนหญ้า แล้วก็เอาน้ำให้สาวๆ ก็คงจะไปสักพักกับคุณพ่อนะคะ ไปดูน้องใหม่ของเรา ไปเป็นไปให้กำลังใจน้องใหม่ของเรานะคะ แม่วาสนานะคะ มีความสุขเลย ได้กินได้ถูนะคะ เราเห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็ได้กินอ้อยไปโดยไม่เหลือเลย <laughs> ได้อ้อยมาสองสองมัดไม่เหลือเลยใช่ไหมพ่อ ไม่มีเหลือเลยนะคะ นานๆได้กินที <laughs> ถ้าเป็นสับปะรดถ้าได้กินบ่อยก็จะ ดึงใบทิ้งบ้าง ดึงเง่าทิ้งบ้างนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครอบครัวของเรานะคะ น้องนาตยาแม่วาสนานะคะ ก็ขอฝากไว้เช่นเคยนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ชาว YouTube ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ ถ้าผ่านตาไปยังไงนะคะ อย่าลืมนะคะ แวะชมให้จบก่อนนะคะ ทุกคลิปของเรานะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเรานะคะ ครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนาด้วยนะคะ ฝากน้องนาตยาแม่วาสนาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณผู้พี่น้องๆทุกคนทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ คอมเมนต์เข้ามานะคะ ที่ให้กำลังใจครอบครัวของเราครอบครัวของเราก็จะสู้กันให้ผ่านพ้นโควิดนี้ไปได้นะคะ ก็จะดูแลสองสาวของเราให้ดีที่สุดนะคะ เท่าที่เราจะดูแลได้นะคะ นาตยาสวัสดีค่ะหน่อยลูก
ขอบคุณค่ะนาตยาขอบคุณค่ะ
นาตยาบ๊ายบายบ๊ายบายพ่อพ่อแม่แม่หน่อยเลยบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณค่ะด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะด้วยสวยๆลูกสวยๆ
ไหนสวยยังไงสวยยังไงลูกสวยๆ
เออขอบคุณคร
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะยังไงอย่าลืมนะคะ
ั บ
ฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ